สวัสดีค่ะ วันนี้วีสปอยจะพามาดูเมืองแปลกที่สุดในโลกและหนึ่งในนั้นก็คือบ้านใต้ดินของ matmata ตูนีเซียนั่นเอง Berber of matmata เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนใต้ของตูนีเซียค่ะ และ matmata ไม่ได้สร้างขึ้นจากด้านข้างของภูเขาค่ะ แต่มันถูกสร้างขึ้นโดยการขุดหลุมขนาดใหญ่ในพื้นดิน จากนั้นรอบๆด้านข้างของหลุมจะถูกขุดเพื่อใช้เป็นห้องต่างๆ หลุมเปิดทำหน้าที่เป็นลานกว้างและบางครั้งก็เชื่อมกับลานหลุมอื่นๆ ที่อยู่ใกล้เคียงผ่านทางลักษณะพิเศษคล้ายร่องลึก ซึ่งก่อตัวเป็นเขาวงกตใต้ดินนั่นเอง ในสมัยก่อน ภูมิภาคนี้ถูกบุกรุกโดยผู้รุกรานมาตลอดประวัติศาสตร์ค่ะ บังคับให้ชาวเบอร์เบอร์ต้องล่าถอยไปในที่ราบสูง ซึ่งพวกเขาเริ่มขุดบ้านบนภูเขาสูง ต่อมาเมื่อมีความสัมพันธ์กับผู้รุกรานชาวอาหรับเริ่มเป็นมิตรมากขึ้น ชาวเบอร์เบอร์ก็เริ่มรู้สึกปลอดภัยขึ้นค่ะ และหลายคนก็ย้ายลงมาข้างล่างและพัฒนาหมู่บ้าน และที่อยู่อาศัยในที่ลาดต่ำของภูเขา และต่อมาก็อยู่บนที่ราบ และส่วนปัจจุบันถ้ำแห่งนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากค่ะ นั่นก็เพราะว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่แปลกที่สุดในโลก จึงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากมาเที่ยวที่นี่ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมากดคอมเมนต์ได้เลยนะ และใครอยากไปเที่ยวก็สามารถมาบอกแอดมินได้นะคะ สำหรับวีสบอยวันนี้ขอลาและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ